เอาอีกแล้วครับ นักวิชาการคนเก่าเจ้าเดิมของประเทศลาวออกมาโพสต์เดือดเลย ตั้งแต่ที่มีข่าวว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศลาวเนี่ยสั่งให้ประธานมวยลาวนายสายสมรออกมาขอโทษประเทศไทยสักทีให้ท่านนักวิชาการลาวนี่เดือดเดือดจัดมากออกมาโพสต์ทวงถามเลยว่าใครเป็นคนสั่งหลักฐานอยู่ที่ไหนจดหมายฉบับใดเลขที่เท่าใดเนี่ยผมไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆนะพอดีผมเข้าไปเช็ค Facebook แล้วจะกดค้นหาแล้วพอดีไปเจอชื่อเขาในช่องค้นหาที่ผมเคยค้นหาไปนานมาแล้วแหละก็เลยกดเข้าไปดูอีกทีหน่อยว่าเฮ้ยนักวิชาการท่านเนี้ยมีอัปเดตอะไรยังไงบ้างไหมโอ้โหเข้าไปเนี่ยเจอแจ็คพอตเลยครับนักวิชาการท่านเนี้ยแชร์ข่าวที่เป็นข่าวของประธานมวยลาวที่ถูกคำสั่งจากผู้หลักผู้ใหญ่ว่าไปขอโทษไทยซะอยู่หลายต่อหลายโพสต์เลยนะไม่ใช่แค่โพสต์เดียวเดี๋ยวผมจะแคปมาแล้วก็เอามาแปลให้เพื่อนๆเราได้ฟังกันแล้วก็ตอนท้ายคลิปเนี่ยมีของเด็ดเลยผมจะแถมให้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของนักวิชาการลาวจริงๆผมว่าไม่ใช่แค่นักวิชาการลาวท่านนี้หรอกนะผมคิดว่านักวิชาการลาวแล้วก็ข้าราชการลาวส่วนใหญ่คิดแบบนี้ท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูโคตรเด็ดแน่นอนฟังแล้วท่านจะได้รับรู้ว่าตกลงแล้วให้ประเทศเพื่อนบ้านข้างบ้านเราเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เคยมองว่าเราเป็นประเทศเพื่อนบ้านด้วยซ้ำอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่โพสต์เกี่ยวกับประธานมวยลาวกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปโพสต์ตัวนั้นทีหลังนะครับเริ่มต้นจากรูปนี้ละกัน เป็นรูปที่แชร์ออกมาจากข่าวแล้วก็พิมพ์มาซะยาวเลยไม่รู้ไปเดือดดาลมาจากไหนนักวิชาการท่านนี้ก็พิมพ์ไว้ว่าไผสั่งหลักฐานอยู่ใสเขียนใส่จดหมายฉบับใดเลขที่เท่าใดประเทศลาวมีปฏิปไตยมีสิทธิมนุษย์ในการปากเว้าถ้าจังใดท่านสายสมรชัยสอนเป็นประธานมวยลาวมาได้30กว่าปีแล้วมีสิทธิ์ในการปากเว้าเป็นเรื่องธรรมดาบ่ผิดอีหยังประเทศลาวบ่แม่นเมืองขึ้นของสยามการกีฬาบ่แม่นการเมืองถ้าเป็นจังซี่กะบ่ต่างกันกับท่านมาเจลลันที่ถือบังคับให้บอกว่าโลกแบนทั้งที่ท่านได้บอกว่าโลกกลมท่านย่อมกินยาตายดีกว่าหลอกตัวเองและชาวโลกว่าโลกแบนชมเชยท่านสายสมรชัยสอนสู้ๆเพื่อความเป็นธรรมเพื่อความจริงลาวเวียดนามขแม่กุนขแม่จงเจริญ เป็นไงมั่งครับนักวิชาการท่านเดิมที่ออกมาพูดประหนึ่งว่าเฮ้ยที่ ท่านประธานมวยลาวเนี่ยถูกสั่งให้ไปขอโทษทำไมต้องขอโทษลาวไม่ใช่เมืองขึ้นของประเทศสยามซะหน่อยคือเนี่ยมันคือเรื่องของกีฬานะไม่ใช่การเมืองประเด็นที่เขาพูดคุยกันเนี่ยที่ทำไมมีดราม่าระหว่างประธานมวยลาวมันไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองอะไรเลยมันเกี่ยวกับกีฬาล้วนๆนี่แหละแต่ว่านักวิชาการกับไม่ได้มีความรู้อะไรรู้แค่ว่ามันแค่เป็นไทยมันก็ผิดแล้วผมขอชมเชยท่านสายสมรที่ออกมาพูดเพื่อความจริงประเด็นคือไอ้ที่สายสมรมันพูดเนี่ยมันไม่ใช่ความจริงไงเพราะว่ามันไม่ใช่ความจริงไทยและลาวและประธานมวยลาวเนี่ยมันถึงได้มีปัญหามันถึงได้มีดราม่ากัน รูปนี้ก็ยังคงเป็นข่าวของประธานมวยลาวเหมือนกัน แต่ว่า เป็นข่าวที่เขมรออกมาพูดยกย่องประธานมวยลาวว่า ขอบคุณที่ประธานมวยลาว กล้าพูดความจริงว่าเขมรคือของจริงส่วนไทยคือของก๊อปนักวิชาการท่านนี้ก็โพสต์ขึ้นมาเสริมเลยว่าคนลาวรุ่นใหม่ลูกหลานลุงไกสอนกล้าเว้าความจริงลาวเป็นเอกราชบ่แมนเมืองขึ้นของไทยสยาม กุนขแมจงเจริญ สุดท้ายก็ไม่พ้นวกไปวนมาอยู่กับเป็นการเป็นเมืองขึ้นการเป็นเอกราชสงคราม10 ปีเดี๋ยวรูปถัดไปเนี่ยโอ้โหผมเชื่อว่าถ้าเพื่อนชาวไทยหลายๆคนได้เห็นเนี่ยต้องมีเลือดขึ้นหน้าแน่นอนนะครับขนาดผมเห็นครั้งแรกเนี่ยก็ยังโอ้โหนี่เขาเขียนแบบนี้จริงๆเหรอผมตามเข้าไปดูแล้วนะแต่ว่าผมไม่เห็นโพสต์นั้นละโพสต์ต้นทางที่เขาเขียนไว้เดี๋ยวเราลองมาดูกันเขาเขียน ว่าอะไร เขาเขียนไว้ว่าเว้าความจริงอย่าให้เกิดสงครามลาวทวงคืนภาคตะวันออกฝั่งขวาของแม่น้ำโขง อันนี้ซึ่งหมายถึงภาคอีสานและภาคเหนือของไทยนะครับ ถ้ารัฐบาลลาวระดมพลข้าพระเจ้าถึงแก่แล้วก็จะถือไม้เท้าไปสมัครเนี่ยคือความคิดของนักวิชาการลาวท่านนี้นะครับผมมั่นใจ 100% เลยว่าไม่ได้มีแค่ท่านนี้คนเดียวเท่านั้นที่คิดแบบนี้นักวิชาการลาวหรือข้าราชการลาวส่วนใหญ่ก็คิดแบบนี้เหมือนกันเพื่อนๆที่เข้ามาฟังเนี่ยผมไม่ได้สนับสนุนให้เกิดความแตกแยกอะไรนะแต่อยากให้รู้ความเป็นจริง ว่าจริงๆแล้วลึกๆแล้วเนี่ยเพื่อนบ้านเราอ่ะเขามองเรายังไงเขาไม่เคยเห็นว่าเราเป็นเพื่อนบ้านด้วยซ้ำถ้าหากว่าเขามีโอกาสมีพละกำลังที่เขาเข้มแข็งขึ้นวันใดวันหนึ่งที่เขามีโอกาสที่จะแทงข้างหลังประเทศไทยผมมั่นใจว่าเขาไม่พลาดที่จะทำแน่นอนก็ คลิปนี้เห็นกลางดึก ก็เลยเกิดความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีหน่อยก่อนนอนโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะว่าเขาจะกล้าแค่คิดเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่กล้าโพสต์ขนาดนี้เอาเป็นว่าก็ให้เพื่อนๆพิจารณากันดูเอาเองแล้วกันอย่าเชื่อทั้งหมดเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างผมก็อาจจะ ได้รับข่าวสารมาไม่ถูกต้องนะครับ ยังไงก็คืนนี้ก็เดี๋ยวผมไปนอนละเดี๋ยวพรุ่งนี้วันหน้าว่ากันใหม่อีกทีนะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณครับ